ท่าน ส.ส. รงค์ บุญสวยขวัญ อดีต ดร. รงค์ บุญสวยขวัญของเราก็กับพี่น้องเห็นเลยทางโทรทัศน์ตอนที่อภิปรายในสภา ท่านเป็นนักวิชาการที่จบมาทางการเมือง โดยเฉพาะจบมาทางกฎหมาย อภิปรายทุกทีมีคุณภาพเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องในเขตเลือกตั้งของท่านในชาวนครศรีธรรมราช เรียกว่าเป็นปูชนียบุคคล เป็นเพชรเพชรด้าน ส.ส. ของนครศรีธรรมราชภาคใต้เราท่านหนึ่ง ทีนี้ท่าน ส.ส. รงค์ หรือท่าน ดร. รงค์ บุญสวยขวัญนี่พี่น้องเอ๋ย อดีตท่านก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาลัยราชภัฏ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ สอนด้านกฎหมายอยู่ แต่ท่านก็ได้จากออกไปเล่นทางการเมืองนะครับ จนได้เป็น ส.ส. สมัยแรก มาสมัยนี้ท่านพลาดไปนิดนึง ไม่ได้ น่าเสียดายมากพี่น้อง บุคคลนี้มีคุณภาพ ทำประโยชน์ต่อพี่น้องชาวคอนเรา แต่ต้องไม่ผ่านการเลือกตั้ง แต่ท่านก็ยังไปมาหาสู่เยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนอยู่บ่อยๆ ครั้ง ท่าน ดร. รงค์ บุญสวยขวัญ หรือ ส.ส. รงค์ บุญสวยขวัญเราก็ท่านเป็นคนตำบลเขาพระบาทพี่น้องครับ อำเภอเชียรใหญ่ อยู่ไม่ไกลจากที่ตรงนี้ครับ บ้านเกิดเมืองนอนท่าน ท่านเกิดที่นี่ ท่านเป็นหลานชายของหนังจันแก้ว บุญขวัญครับ เป็นหลานแท้ๆ ครับ แต่นามสกุลเดิมท่านก็บุญขวัญ และแต่ใส่สวยเข้าไปตัวคือบุญสวยขวัญ สายเลือดท่านก็มาจากศิลปิน มาจากปู่เทียนแก้ว ปูชนียาจารย์ ปรมาจารย์หนังตะลุงท่านเดียวของภาคใต้เรา ที่มีลูกศิษย์ลูกหานับร้อยนับพัน หนังที่มีชื่อมีเสียงตั้งแต่ก่อนๆ มา รุ่นปรมาจารย์หนัง ก็เป็นลูกศิษย์ของปู่เทียนแก้วทุกคน ยังเป็นหนังที่มีชื่อเสียงดังทุกคนเลย ถ้าเราเบื่อกับปู่เทียนแก้วเลยแต่เล็ก คราวนี้ผมเองก็เป็นเลือดศิลปินโดยกำเนิดพี่น้อง ที่ปัดเสกมาเสาธงนี้ วัดบางนก